การเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันวิธีการเจริญรวบรัด เขาทำกันแบบนี้ คือว่าอารมณ์ของเขาจะไม่ปล่อยคำภาวนา แล้วก็อารมณ์ของเขาจะไม่ปล่อยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามใจจับคำภาวนาไว้เสมอ คำภาวนาที่นิยมกันตามสายของพวกเรา นั่นก็คือพุทโธ แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยเวลาหายใจเข้านึกว่าพุท เวลาหายใจออกนึกว่าโธ เอาเท่านี้ไม่ต้องมาก ไม่ต้องไปนึกถึงว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง ไม่ต้องไปนึกถึงว่ากรรมฐานสี่สิบมีอะไรบ้าง ดันมันไปแถบเดียวแค่นี้นี่เป็นจริยาของสาวก แต่ว่าถ้าเป็นจริยาของท่านปรารถนาพุทธภูมินี่ไม่ได้ ความจริงก็ทำได้เหมือนกันแต่ได้อย่างพระสาวกไม่ใช่ได้อย่างเป็นพระพุทธเจ้า ความจริงเราต้องเราเป็นอรหันต์เร็วที่สุดนั่นแหละมันดี มันจะได้พ้นทุกข์ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าต่อไปจะไม่มีพระพุทธเจ้าสอน เวลานี้ท่านที่มีบารมีเต็ม ไปคอยคิวกันอยู่ถึงยี่สิบองค์กว่า และที่มีบารมีเป็นขั้นปรมัตถบารมีใกล้จะเต็มอีกก็นับไม่ถ้วน ฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะห่วงใครห่วงตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่อิ่มจึงอย่าเพิ่งป้อนคนอื่น นี่การที่ใช้คำภาวนาว่าพุทโธก็รู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เวลาทำงานทำการที่ไม่ต้องใช้ความคิดก็เอาไปด้วยทำไปด้วย เดินไปเดินมาก็ภาวนาอยู่ด้วย ยามว่างนั่งเล่นนอนเล่นก็ภาวนาด้วย หนักเข้าอารมณ์มันจะชินถึงเวลาคุยกับชาวบ้านก็ยังภาวนา เวลาคุยก็คุยไป พอหยุดคุยปั๊บปากเราหยุดพูดเพื่อนเขาพูดเราก็ภาวนา ถามว่าถ้าภาวนาจะรู้คำพูดเขาหรือ เขาหรือยังไงความจริงใช้ได้เลย จิตใจจับคำภาวนาอยู่อย่างนั้นเขาพูดทุกคำเรารู้เรื่องและปัญญามันจะเกิดทันทีเพราะจิตเป็นสมาธิ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเคยทำมาแล้ว จิตมันเผลอจากงานอื่นไม่ได้มันก็จับเป็นปกติมันเป็นอาจิน โดยที่ไม่ต้องบังคับ ถ้าเราทำเป็นเท่านี้เรียกว่าผู้ทรงฌาน ในการทรงฌานขนาดนี้มันเป็นของง่ายสำหรับกีฬาสมาธิ ถ้าเราจะฝึกทิพยคุยานไม่เกินเจ็ดวันมันก็ได้ ถ้าเราจะฝึกอภิญญาสมาบัติมันไม่เกินสามเดือนมันก็ได้ เอามันอย่างเดียวแหละใครก็ถามว่าทำยังไงบอกฉันไม่มีเรื่องอะไรฉันมีพุทโธอย่างเดียว กับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธให้มันติดใจจริงๆถ้ามันติดใจจริงๆอารมณ์ฌานมันจะกดกิเลสทั้งหมด ความจุนจ้านความฟุ้งซ่านการความโลภความโกรธความหลง อารมณ์อิจฉาริษยาค่อนแคะคนนั้นค่อนแคะคนนี้จะไม่มีสำหรับเราเลย เพราะว่าถ้าจิตมันทรงฌานนั้นไม่ขี้เกียจพูด มันไม่อยากจะพูดถ้าพูดก็พูดน้อยพูดโดยธรรม แล้วจิตมันจะเป็นสุขตลอดวัน เมื่อจิตเป็นสุขตลอดวันปัญญาไม่เกิดปัญญามันดีมากมีความผ่องใส ใครพูดอะไรเข้ามานิดเดียวจะกระทบใจจะมีความรู้สึกทันทีว่าคำพูดของเขานี้มีความมุ่งหมายอย่างไง จำไว้นะนักปฏิบัติ